นายคิดมาใช้ไหมมีหนึ่งนายคิด ไปหมดเลย โอเคทุกคนนะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะคือวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการเล่นตัวนี้ฮะทุกคนนะตัวที่ผมรอคอยมาตลอดฮะทุกคนนะนี่ฮะทุกคนนะ เฮลไฟร์เฟรม ฮะทุกคนนะโอโรจิฮะทุกคนนี่ชอบตัวนี้มากฮะทุกคนนะมันคือมันเท่อะดูดิเห็นไหมออกแบบ character มันเท่มากฮะทุกคนนะแล้วก็ทำการเริ่มเลยฮะทุกคนนะมีเขาเอ้ยนี่ไงคนที่เจอในล็อบบี้เมื่อกี้น่ะคนหยงนะฮะทุกคนนะโอเคปะมีจ่าฮะเด็ดหน้าสองด้วยดูดิสีดำแล้วฮะทุกคนนะเอาล่ะฮะทุกคนนะมาสนิทหน้าสองเบิร์ก่อนเนาะโอเคมาคนนะมีโล่สีทองด้วยฮะทุกคนนะโล่กระถาหน้าต่างๆนะคนนี่ไงโจมตีอยู่ทีคนนั้นน่ะนี่ไงโอ้โห ไฟเป็นอะไรกัน นี่ไงล่ะสองแสนทุกคนนะติดไฟด้วยไล่ตีหนึ่งทีนี่ไงล่ะ อืม <laughs> โล่หายไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวทำไมโล่มันบานจังเลยอ่ะ มาเมื่อกี้อาจจะวอร์มเครื่องไงเออเฮลเฟตตอนนี้อุดเครื่องเรียบร้อยฮะทุกคนนะมา รอบต่อไปคือแกไม่รอดแน่นอนนะผมบอกเลย นะตีตีตี มาชิบะ โอ้โหนิดเดียวเองหรือ เฮ้ยทำไมไม่ให้เฮลเฟปิดฉากเนี่ยโอ้โห ทำไมไม่เหลือมาสักนิดนึงเรามาดูฮะทุกคนนะว่าโล่ตอนนี้คือมันจะกันสถานะได้หรือไม่นะเออมันต้องกันหน้าแหละฮะทุกคนมันกันสถานะได้แต่กัน damage ไม่ได้ก็ไปเอานะมาตีไปนี่ไงต่อหนึ่งทีทุกคนนะโอ้เก้าแสนเลยเหรอไม่โคตรแรงทุกคนนะเกือบล้านเลยนั่นน่ะ นี่ไงต่อหนึ่งทีทุกคนนะโอเคมา ลองใช้ดีไหมอัศวินเสือหน้าออกรบ <laughs> ผมว่ามันได้ตายอ่ะเออเชื่อผมไหมไม่ไม่เอาดีกว่าฮะทุกคนนะ มาจุติสักครั้งหนึ่งฮะแล้วค่อยใช้เนาะรอบต่อไปฮะมา เฟรมไฟนรกมาอะไรกันนี่ไงอืมสองแสนยังดีฮะทุกคนนะไม่เกินสามแสนเลยอ่ะ โอเคมาต่อยทำอะไรไป นี่ไงต่อยมาฮะทุกคนนะต่อยไปดิต่อยมาอะไรหรอ เรียบร้อยไปแล้วฮะทุกคนนะไม่เหลือสิ้นดีนะทุกคน โอเคทุกคนนะมาจากพระเดชร่างสองปีศาจนะฮะทุกคนนะว่ามันจะอลังการแค่ไหนนะมา มาฮะทุกคนนะอัศวินสุนัขออกรบ น้องงูเก้าแสน <laughs> ไม่ตายด้วยเออนั่นแหละเฮ้ยไม่ไม่ไม่ตายโอ้โหเอออืมโคตรแรงเลยโอเคทุกคนปีศาจทีฮะทุกคนนะ เรียบร้อยฮะทุกคนนะสองล้าน damage ฮะถือว่าดีเลยนั่นน่ะมีคนได้จากพระเดชรัวๆเลยฮะทุกคนนะหืม ไว้ก่อนนะไว้ก่อนใจเย็นแล้วต้องห้ามใจตัวเองให้ได้วันนี้ก็มีวันนี้ให้คนนะผมมาเล่นนินจาตัวที่สี่ฮะทุกคนนะ แล้วนินจาตัวแรกก็คือ โซนิกฮะทุกคนนะตัวที่สองคือแฟลชประกายแสงเนาะตัวที่สามคือเกลวินตัวที่สี่คือเฟรมไฟนรกฮะทุกคนนะอืมนินจาจากบ้านเดียวกันฮะทุกคนนะในเรื่องนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะทุกคนนะชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ